ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้พบกับคุณสุตา และดิฉันนทิพย์ระดาค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยพูดถึงตลาดหุ้นบ้านเรากันหน่อยดีกว่าเพราะว่าจริงๆก็ลุ้นกันมาตลอดว่าเอ๊ะวันนี้จะแตะ 1,500 ได้หรือเปล่านะคะอยู่แดนบวกตลอดทั้งวันแต่ว่าสุดท้ายยังไม่ถึงนะ
ค่ะนะคะ <laughs> พยายามนะ แล้วก็อยากจะให้ตลาดหุ้นไทยสามารถพลิกฟื้นกลับคืนไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ เช่นเดียวกันละค่ะกับทิศทางของตลาดหุ้นบ้านฝั่งของสหรัฐนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนค่อนข้างจะมีความผันผวนค่ะ หลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีขยับแข็งค่าสูงสุดในรอบ 2 เดือนนะคะ ส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำไหลลงไปเนี่ยทดสอบหลุดระดับ 1,790 เหรียญ แต่ว่ามาวันนี้เนี่ยนะคะ ราคาทองคำเริ่มขยับ rebound กลับมาได้เกือบครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องที่หลาย ๆ คนจับตากันนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้พูดคุยกับคุณนุ้ยก่อนรายการด้วย นั่นก็คือหุ้น GameStop
โอ้โห
นะคะ
ตอนพุ่งแรงนี่ก็พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม
รุนแรงมาก อ๋อ
drop ลงมาแล้ว
ใช่ค่ะเรียกว่าทรุดตัวเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนพุ่งเนี่ยนะคะ ราคาหลักแค่ไม่กี่เหรียญนะคะ พุ่งทะยานไปกว่า 500 เหรียญแล้วก็ตอนนี้ไหลลงมาเหลือเพียงแค่ 50 กว่าเหรียญเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นล่อเม่าโดยแท้ละค่ะ เพราะว่าเป็นศึกปั่นหุ้นระหว่างรายย่อยกับ hedge fund นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยส่งผลทำให้ทางการสหรัฐต้องมีการพิจารณาเข้ามาไต่สวนกรณีที่เกิดขึ้น แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาทำการรีวิวกันใหม่นะคะ ว่าตัวเองนั้นจะต้องมีบทบาทหน้าที่ในการจัดการอย่างไรกันบ้าง โดยทางด้านของนางเจเน็ตเยเลนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ระบุบอกว่าไม่ว่าจะดำเนินการอย่างไร อยากจะให้พิจารณาเพื่อเป็นประโยชน์ของรายย่อยด้วยค่ะ โดยกรณีดังกล่าวนี้นะคะ ทางด้านของนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐ เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดคณะกรรมาธิการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าสินค้าโภคภัณฑ์ เพื่อหารือเกี่ยวกับความผันผวนในตลาดหุ้นที่เกิดจากการปั่นราคาหุ้น GameStop โดยนางเยเลนให้คำมั่นว่าจะปกป้องนักลงทุน ซึ่งหน่วยงานด้านการกำกับดูแลตลาดเงินจำเป็นต้องทำความเข้าใจอย่างในเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งก่อนที่จะดำเนินมาตรการใดๆ โดยนายเยเลนกล่าวว่าปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งของตลาดเงินได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าตลาดสามารถต้านทานความผันผวนที่สูงมากอันเนื่องมาจากปริมาณการซื้อขายหุ้นที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในตัว GameStop และหุ้นตัวอื่นๆที่อาจจะมีลักษณะคล้ายเคียงกันนะคะในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ The New York Times ก็มีการรายงานว่าคีธ กิลซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการปลุกระดมนักลงทุนรายย่อยใน Wall Street ให้ขึ้นมาต่อสู้กับ Hedge Fund ในปรากฏการณ์ GameStop กำลังถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนค่ะว่าการลงทุนของกิลใน GameStop นั้นถือเป็นการขัดกันของผลประโยชน์หรือไม่ เนื่องจากณปัจจุบันเนี่ยเขามีอาชีพเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน โดยที่เขาเข้าไปในห้องนี้นะคะเขาก็มีนามแฝงที่ใช้ชื่อนะคะ U\DFValue นะคะซึ่งก็มีสมาชิกหลายร้อยคนหลายล้านคนเลยทีเดียวละค่ะที่สนใจนะคะการสนทนาของเขาและเขาก็ยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองที่ใช้ชื่อว่า Rolling Kitty อีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จริงๆก่อนการประชุมเนี่ยเขาก็นักวิเคราะห์เขามองกันว่าเอ๊ะจะมีการออกกฎอะไรเข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่าเพื่อที่จะควบคุมตลาดแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะเราพาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์นะคะของที่จีนกันหน่อยค่ะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ยังสร้างความมั่นใจให้กับต่างชาตินะในการที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศจีนเองนะคะเพราะว่าอย่างมุมมองจากเยอรมนีนะคะเขาก็มองว่าจีนเนี่ยยังเป็นประเทศที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าการไปลงทุนในจีนนั้นจะยังมีโอกาสเติบโตได้ดีในปี
ค่ะ ค่ะ
2564 นี้อีกด้วยนะคะซึ่งเขาก็มีการไปสำรวจความคิดเห็นค่ะของนักธุรกิจหรือว่าคนที่เป็นสมาชิกในเครือข่ายนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในจีนโดยหอการค้าเยอรมนีนะคะในประเทศจีนร่วมกับ KPMG บริษัทตรวจสอบบัญชีระดับโลกไปรวบรวมความคิดเห็นจากบริษัทสมาชิกจำนวน 535 รายสำรวจถึงความเชื่อมั่นทางธุรกิจประจำปีปรากฏว่าจากการสำรวจนี้นะคะบริษัทเยอรมันในจีนเนี่ยเชื่อมั่นอย่างยิ่งในตลาดจีนแล้วก็มองว่าแนวโน้มธุรกิจในปี 2564 นี้จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีด้วยเขามองว่าจีนเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญในการลงทุนนะคะ 96% ของบริษัทที่ร่วมตอบแบบสำรวจบอกว่าเขาไม่มีแผนที่จะทิ้งตลาดจีนส่วนอีก 72% เนี่ยบอกด้วยว่ากำลังวางแผนการลงทุนเพิ่มเติมอีกค่ะโดยความคาดหวังด้านผลประกอบการและการคาดการณ์ผลกำไรในปี 2564 นี้ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มองในทิศทางที่ดีนะคะ 77% เนี่ยคาดว่าธุรกิจของพวกเขาจะพัฒนาในประเทศจีนได้ดีกว่าในประเทศอื่นๆขณะที่บริษัทต่างๆมีความคาดหวังสูงต่อข้อตกลงด้านการลงทุนของสหภาพยุโรปและจีนอีกด้วยค่ะ
ถือว่าจีนก็ยังเป็นแหล่งที่น่าลงทุนนะคะของบรรดานานาประเทศถ้าหากว่ามีฐานการผลิตอยู่ที่นั่นก็ต้องรักษาฐานการผลิตไว้ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าหากว่ามีความสัมพันธ์ร่วมกันก็ต้องมีการรักษาเรื่องของมิตรภาพเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วเรื่องของการค้าขายก็ต้องเดินหน้าต่อไปแต่ว่าไบเดนเองซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐท่านใหม่เนี่ยนะคะก็ระบุบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนานาประเทศก็ต้องมาร่วมกัน
ค่ะ
take action นะในการที่จะปกป้องตัวเองจากจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าทั่วโลกให้การจับตานั่นก็คือเรื่องของเมียนมานะคะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นระยะเวลา1
ค่ะ
ปีนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารซึ่งก็ส่งผลทำให้นานาประเทศออกมาเรียกร้องให้มีการดำเนินการในระบอบประชาธิปไตยและก็บริหารจัดการโดยวิธีสันติวิธีนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะสามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนมากที่สุดนั่นก็คือว่ามันจะต้องมีการไม่เห็นด้วยและมีพลังของการต่อต้านล่าสุดค่ะบรรดาของบริษัทที่จะเข้าไปลงทุนเองก็ดีหรือแม้กระทั่งนะคะที่ลงทุนอยู่แล้วก็ดีตัดสินใจที่จะตัดสัมพันธ์กับการทำธุรกิจในเมียนมาแล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นทางด้านของคิรินซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นได้ประกาศยุติการทำธุรกิจแบบร่วมค้าหรือว่า Joint Venture กับบริษัทหุ้นส่วนในพม่าซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพหลังจากเกิดการรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคิรินระบุว่าบริษัทนั้นมีความกังวลอย่างยิ่งต่อการกระทำล่าสุดของกองทัพพม่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขอยุติความเป็นหุ้นส่วนกับเมียนมา Economics Holding ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุนสวัสดิการให้แก่กองทัพพม่าซึ่งผู้ผลิตเบียร์สัญชาติญี่ปุ่นรายนี้เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์มานะคะว่าเข้าไปมีสัมพันธ์ทางธุรกิจกับบริษัทเบียร์ที่กองทัพพม่าเป็นเจ้าของถูกองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนและผู้ตรวจสอบของสหประชาชาติกดดันให้ต้องมีการสอบสวนหลังมีรายงานว่าเจ้าของบริษัทนะคะซึ่งเป็นหุ้นส่วนท้องถิ่นในสมาชิกของกองทัพพม่าถูกกล่าวหาว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมสงครามกับชาวมุสลิมโรฮิงญาด้วยค่ะ
ค่ะพูดถึงคิรินเนี่ยเขาก็ไปลงทุนที่พม่านะคะไปร่วมกับบริษัทเบียร์ชั้นนำเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปี 2015 แล้วเม็ดเงินมูลค่ามหาศาล 500 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็มีการเพิ่มเติมทุนด้วยนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ UN เขาเตือนบอกว่าจริงๆไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับกิจการอะไรที่มันดูเหมือนกับจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของสิทธิมนุษยชนแบบนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาต่อกันที่แอปพลิเคชันหนึ่งนะคะถ้าเกิดพูด
ค่ะ ค่ะ
TikTok เราคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ว่าจริงๆ TikTok เขามีคู่แข่งด้วยค่ะแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าไควโฉนะคะเป็นคู่แข่งของ
ค่ะ
TikTok ที่เพิ่งจะเปิด IPO นะคะเข้าตลาดฮ่องกงเนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจราคาพุ่งขึ้นไปถึง 200% เลยทีเดียวนะคะเขาว่ากันว่าอนาคตอาจจะเป็นหุ้นที่ถือว่ามีการระดมทุนนะคะได้สูงที่สุดในรอบ 1 ปีเลยด้วยค่ะโดยไควโฉนะคะแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอสั้นอันดับหนึ่งของประเทศจีนไปเปิดการซื้อขายครั้งแรกในฮ่องกงค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นเกือบ 200% ด้วยการเข้าระดมทุนนะคะได้กว่า 41.28 พันล้านดอลลาร์ฮ่องกงจากการเสนอขายครั้งแรกนะคะ IPO ครั้งแรกหลังจากกำหนดราคาหุ้นที่ 115 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อหุ้นถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของช่วงที่คาดไว้นะคะมีราคาเปิดอยู่ที่ 338 ดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งธุรกิจหลักของไควโชว์เนี่ยก็คือแอปวิดีโอสั้นที่สร้างรายได้จากผู้ใช้ค่ะ เขาจะซื้อของขวัญเสมือนจริง มอบให้กับสตรีมเมอร์ที่พวกเขาชื่นชอบ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังผลักดันไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ เช่นอีคอมเมิร์ซอีกด้วยโดยการเปิดตัวในฮ่องกงครั้งนี้นะคะจะเป็นการทดสอบสภาพการลงทุนของกิจการเทคโนโลยีของจีน ในเวลาที่ปักกิ่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อต้านการผูกขาด ไปจนถึงการปกป้องข้อมูลค่ะ รัฐบาลจีนได้ออกกฎเกี่ยวกับการสตรีมมิ่งแบบสด ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อไควโฉด้วย นอกจากนี้บริษัทยังเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงในจีนจากคู่แข่ง เช่นตู่อินนะคะหรือว่า TikTok เวอร์ชั่นภาษาจีนที่ ByteDance เป็นเจ้าของ รวมถึงแอปส่งข้อความ WeChat ของ Tencent อีกด้วยค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะตลาดอีคอมเมิร์ซของจีนนี่ถือว่าแอปวิดีโอสั้นนะคะหรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดต่างๆ live streaming เนี่ยนะคะได้รับความนิยมอย่างสูงจนกระทั่งมีการสอนเลยนะคะว่าจะสามารถไลฟ์ได้อย่างไรให้สามารถขายของได้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาค่ะประเมินทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะวันนี้ใกล้ๆจะมาชน 1,500 จุดได้แล้วนะคะจะไปทางไหนต่อดีสัปดาห์หน้าช่วงหน้ากลับมาวางแผนการลงทุนกันค่ะ
ประกันดีเฮลมันดียังไง
เงื่อนไขไม่จุกจิก admit เหมาจ่าย5 ล้าน จบ
แล้วค่ารักษาถ้าต้องผ่าตัดถ้าเกิดว่าต้องอยู่ห้องเดียวปกติล่ะ
ก็เหมาอยู่นั้นแหละ
ดีอะ
D-Health เก็ตง่าย จ่ายเต็ม max จากเมืองไทยประกันชีวิต
สมัครเลย
วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ทำยังไงเล่าเธอผมเป็นงามแสนงามนุ่มลื่นสวยจังทำยังไงเล่าเธอผมจะไม่ชี้ฟูรุนน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้มาผมสวยช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยทรีทเมนต์โอเค ลองดูสิจ้ะคนดีทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ โอเคโอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิลผมนุ่มลื่นสวยไม่ชี้ฟู
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านนักวิเคราะห์ว่าจะวางแผนการลงทุนในสัปดาห์หน้าอย่างไรกันบ้างนะคะพูดคุยกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการและนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
UOB Kay Hian ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตพลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ถือว่าตลาดเคลื่อนไหวแดนบวกตลอดทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ถึง 1,500 จุดค่ะเราประเมินยังไงสำหรับสัปดาห์หน้าดีคะเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนค่ะ
ครับก็ต้องบอกภาพโดยรวมเนี่ยนะครับผมคิดว่าแต่ละที่มองไม่ต่างกันก็คือว่าภาพระยะกลางเนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วนะครับในระยะสั้นที่ผ่านมาเนี่ยเจอผลกระทบจากเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินเหรียญสหรัฐไปบ้างก็ทำให้บรรยากาศของการลงทุนในช่วงสั้นอาจจะเป็นลบนะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญเลยก็คือตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยการประกาศผลประกอบการเนี่ย จะเห็นการประกาศผลประกอบการเพิ่มขึ้นมาอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มก็คือน่าที่จะมีทิศทางที่ดีครับโดยเฉพาะในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่อย่างเช่นหุ้นในกลุ่มของพวกปิโตรเคมีนะครับแล้วก็พวกทางด้าน หุ้นไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ต้องบอกว่าหลายตัวเลยนอกจากภาพของทางด้านไตรมาส 4ที่ออกมาดีแล้วเนี่ยหลายตัวเลยก็จะมีภาพของไตรมาส 1ไตรมาส 2ที่ต่อไปด้วยดังนั้นภาพของสัปดาห์หน้าครับก็ต้องบอกว่าทิศทางยังมีโอกาสที่จะเห็นการขยับตัวขึ้นต่อครับ
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะเริ่มเห็นทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่แข็งค่าแต่มาพอช่วงปลายสัปดาห์เริ่มอ่อนค่าบ้างแล้ว เราประเมินไหมคะว่าทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่านี้เนี่ยมันสัมพันธ์กับทิศทางของ fund flow แล้วก็มีผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างนะคะ
ครับต้องบอกว่าทิศทางของดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ยหลักๆแล้วเกิดขึ้นเพราะว่า ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีในขณะที่การใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายหรือว่าการพิมพ์เงินเพิ่มนะครับผ่านทางด้านกลไกของธนาคารกลางในช่วงหลังมันชะลอไปนะครับก็เลยทำให้ลักษณะของการแข็งค่าดอลลาร์เนี่ยมันมาขึ้นค่อนข้างจะเยอะซึ่งเราจะพบว่าเวลาที่ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยถามว่าตลาดหุ้นโลกขึ้นได้ไหมขึ้นได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นอเมริกาจะขึ้นดีครับแต่ว่าหุ้นในฝั่ง
ค่ะ
emerging market ถ้าดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยเรามักจะขึ้นได้ด้อยกว่าหรือขึ้นได้ไม่ดีเท่านะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้
อืม
ตัวทางด้านหุ้นน่าจะได้ผลดีจากภาพของผลประกอบการครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมี
อืม
asset หนึ่งนะครับหรือสินทรัพย์หนึ่งที่เวลาดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยมันอาจจะกระทบได้มากเช่นเดียวกันก็คือพวกของทางด้านทองคำนะครับซึ่งทองคำที่ดอลลาร์แข็งค่าแถมยังมาพร้อมกับตัวของผลตอบแทนพันธบัตรที่ขยับขึ้นสะท้อนมุมมองเงินเฟ้อเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ภาพที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันกระทบในเชิงลบต่อทองคำมากกว่าหุ้นอีกนะครับดังนั้นต้องบอ
ค่ะ
อืม
กว่าภาพในช่วงสั้นตรงนี้หุ้นจะเด่นกว่าครับแล้วทองคำอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะค่อยๆสร้างฐานก่อนครับ
ช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มเห็นนักลงทุนในประเทศเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาบ้างแล้วใช่ไหมคะโมเมนตัมจะยังคงเป็นแบบนี้ในสัปดาห์หน้าไหมคะ
ค่ะ
ครับผมคิดว่าใน หลายๆตัวนะครับจะเห็นว่านักลงทุนในประเทศเองก็พยายามอยากที่จะเข้ามามีส่วนเพียงแต่ว่า ก่อนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอตลาดเองมันไม่ยอมลงเนี่ย นักทุนก็ลังเลนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าพอถึงจุดหนึ่งพอภาพหลายๆอย่างเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเนี่ย หลายคนก็จะมีรูปแบบในการเข้ามาร่วมกับตลาดในรูปแบบต่างๆกันไปไม่ว่าจะเป็นรอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับหรือว่าเราจะเห็นว่าวันสองวันนี้เนี่ย พอมีทิศทางที่เป็นข่าวเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของตัววัคซีนเกี่ยวกับเรื่องของตัว Health Passport นะครับ ก็มีนักลงทุนบางส่วนที่เรียกว่าโอเคตั้งใจแล้วกันเราซื้อหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลารอคอยนานหน่อยแต่อย่างน้อยสุดก็ไม่เป็นการเสี่ยงไปไล่หุ้นในที่สูงเหมือนกับการไปซื้อหลายๆตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าภาพนี้ครับนักลงทุนระยะสั้นจะเริ่มกลับเข้าสู่ตลาดมากขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจะไปอย่างหุ้นในขนาดกลางขนาดเล็กมากกว่าที่จะไปไล่ในกลุ่มหุ้นใหญ่ครับ
ค่ะในสัปดาห์หน้าก็จะเข้าเทศกาลตรุษจีนนะคะจะมีผลต่อความเงียบเหงาในตลาดหุ้นไทยที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นในโซนเอเชียด้วยไหมคะ
นิดหน่อยครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้เยอะนะครับคือในฝั่งของทางด้านหุ้นจีนเนี่ยก็แน่นอนว่าพอเข้าสู่ช่วงตรุษจีนก็จะมีการหยุด1สัปดาห์เลยนะครับดังนั้นต้องบอกว่าในระยะสั้นภาพของกิจกรรมเศรษฐกิจหลายๆตัวโดยเฉพาะที่อิงกับจีนหรือว่าไปเชื่อมโยงกับจีนเนี่ยอาจจะดูอ่อนลงมากว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามภาพของ
ค่ะ
กลุ่มภาพของบรรยากาศการลงทุนในฝั่งของอเมริกาที่ดีขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับที่ช่วยฉุดภาพรวมของตลาดเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าผลกระทบที่อาจจะมีเนื่องจากการที่เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยกับตลาดหุ้นไทยน่าจะไม่เยอะครับ
ค่ะถามถึงกลุ่มแบงก์กันหน่อยดีกว่านะคะช่วงเวลานี้ค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็มีแรงหนุนจากเรื่องของอัตราพันธบัตรนะคะบอนด์ยิวด้วยนะคะของสหรัฐเองด้วยมุมมองว่าในสัปดาห์หน้าจะยังไปต่อไหมคะสำหรับกลุ่มนี้
ค่ะ
ครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังน่าจะไปได้นะครับแต่ว่าเราจะเห็นถ้าดูคร่าวๆแล้วเนี่ยผมในหุ้นธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เช่น BBL KBank เนี่ย ยังมี upside แล้วก็มีแนวต้านสำคัญที่ประมาณแถว150 บาทซึ่งถ้ามาดูแล้วเนี่ย จะเป็น upside จากปัจจุบันอีกในระดับประมาณเกือบ 10% ได้นะครับถึงจะไปเจอแนวต้านเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมกลุ่มธนาคารยังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ผลดีจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรขยับขึ้นก็คือหุ้นในกลุ่มของทางด้านประกันภัยและก็
ค่ะ
ค่ะ
ประกันชีวิตนะครับดังนั้นก็ลองดูครับว่าถ้าใครสนใจหุ้นในกลุ่มประกันเนี่ยก็อาจจะสามารถใช้จังหวะนี้ในการที่จะทยอยซื้อได้ครับ
ค่ะช่วงนี้นี่ทิศทางราคาน้ำมันขยับปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ผลักดันราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีขึ้นมาด้วยกรอบแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยกรอบมันดูเริ่มจำกัดนะเพราะว่าเริ่มมีการ
ค่ะ
rotation ไปกลุ่มอื่นแล้วกลุ่มนี้นี่เราประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำกับนักลงทุนยังไงคะ
ครับต้องเลือกตัวครับเพราะว่าในกลุ่มนี้ถ้ามองจริงๆแล้วต้องถือว่าปิโตรเคมีเนี่ยดีเร็วกว่า
ค่ะ
พลังงานนะครับปิโตรเคมีอย่างเช่น PTTGC เนี่ยเราคิดว่ามีแนวโน้มที่จะออกมาดีครับแล้วก็น่าจะเห็นตลาดเองมีการปรับเพิ่มประมาณการแล้วก็ราคาเหมาะสมขึ้นได้นะครับสำหรับพลังงานอย่างเช่นปตท.เองเนี่ยอาจจะตึงๆในช่วงสั้นนิดหน่อยเพราะว่า อาจจะมีรายการบางอย่างที่ทำให้ผลประกอบการไตรมาส 4ออกมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าภาพของปี 64เนี่ยจะเป็นภาพที่ดีขึ้นเพราะว่า สัญญาณของกลุ่มต่างๆที่เป็นบริษัทลูกของปตท.เนี่ยต้องถือว่าออกมาดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นครับต้องบอกว่า พลังงานอาจจะดูด้อยกว่าปิโตรเคมีนิดนึงครับแต่ว่าการปรับลงยังเป็นโอกาสซื้อเพราะว่าภาพปี 64 รวมเป็นภาพของการฟื้นตัวครับ
ถ้าเราดูปัจจัยเรื่องของค่าเงินบาทกันสักนิดหนึ่งล่ะคะที่เริ่มอ่อนค่าลงเนี่ยแน่นอนว่าผลกระทบก็ไปเกิดขึ้นกับกลุ่มโรงไฟฟ้าด้วยแต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลดีอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ค่ะเราประเมินทั้งสองกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ผมว่าต้องบอกว่าถ้าเราไปลองดูย้อนดูในอดีตย้อนหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วการแข็งและอ่อนค่าของเงินบาทต่อหุ้นในกลุ่มส่งออกเนี่ยจริงๆมีผลไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้มีการแข็งหรืออ่อนค่าในลักษณะที่เรียกว่าผันผวนเกินไปก็คือ สมมุติว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เกิดการแข็งหรืออ่อนทีเดียวเนี่ยระดับในระดับประมาณ 8-10% ก็คือ 2-3 บาทเนี่ย ผลที่มีต่อหุ้นในกลุ่มส่งออกไม่เยอะเลยนะครับ
อืม
ในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าในหุ้นกลุ่มส่งออกของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกลายเป็นว่าเวลาปรับขึ้นหรือลงได้ดีเนี่ยมันมีอิทธิพลจากฟันโฟต่างชาติเข้ามามากกว่าที่จะเห็นผลของการที่แข็งหรืออ่อนเนี่ยไปส่งผลดีหรือผลลบต่อผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตรงนี้ให้เป็นแนวคร่าวๆครับว่าถ้าไม่เห็นการแข็งค่าของเงินบาทหรืออ่อนค่าในระดับที่มากกว่า 1.50 บาทหรือ 2 บาทต่อไตรมาสตรงนี้ครับไม่แทบจะไม่ต้องมอง factor ของเรื่องการแข็งหรืออ่อนค่าเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้วันศุกร์พอดีนะคะเสาร์อาทิตย์อยากจะให้คุณกิตพลช่วยแนะนำหน่อยค่ะเผื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะได้ไปเลือกหุ้นเป็นอั่งเปาช่วงตรุษจีนค่ะ สัปดาห์หน้าจะเลือกตัวไหนดีคะ
ตลาดเองยังค่อนข้างจะอยู่กับหุ้นในกลุ่มเดิมๆนะครับที่เป็นกลุ่มนำตลาดไม่ว่าจะเป็นธนาคารขนาดใหญ่ปิโตรเคมีนะครับลิสซิ่งนะครับแล้วก็ในตัวของด้านพลังงานทดแทนผมมองว่าตอนนี้ช่วงที่น่าสนใจเนี่ยจะมีหนึ่งก็คือ
ค่ะ
leasing ครับบางตัวเองก่อนหน้านี้เคยถูกขายลงไปเยอะเพราะคนกังวลว่าสถานการณ์ของวงจรหนี้จะไม่ดีแต่ว่าถ้ามาดูแล้วมันก็มีตัวที่ยังต่ำ book value อยู่นะครับอย่างเช่นตัว TK ซึ่งพื้นฐานก็ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานทดแทนเนี่ยตอนนี้ธีมที่น่าสนใจมากๆก็คือการประมูลโรงไฟฟ้าชุมชนซึ่ง คนที่เก่งในเรื่องของตัวไฟฟ้าขยะและไฟฟ้าชุมชนเนี่ยน่าจะเป็นตัว ETC แล้วก็ ACE นะครับก็อาจจะลองทำการบ้านดูครับว่า 2-3 ตัวตัวนี้เนี่ยมีตัวไหนบ้างที่ถูกจริตกับเราแล้วก็เราคิดว่ามันสามารถที่จะเข้าลงทุนได้ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้บรรยากาศการซื้อขายตลาดหุ้นไทยนะคะยังอยู่ในช่วงของ rotation นะคะ ก็คือย้ายสลับกลุ่มเล่น กลุ่มไหนเต็มที่แล้วก็เริ่มมาหากลุ่มอื่นๆนะคะ แล้วเราก็จะได้จัด top pick นะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกลงทุนกันด้วย
ค่ะแต่ก็ถือว่าอาทิตย์หน้าน่าจะยังเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะสำหรับนักลงทุนในบ้านเรา
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมา พูดคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมสำรองเงินสดสำหรับเทศกาลตรุษจีนกันบ้างค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
ปากสะอาดครับ สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
จากผู้คิดค้นแอร์เครื่องแรกของโลก สู่ครั้งแรกของ Carrier กับแอร์เปลี่ยนดีไซน์ได้ Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi พร้อม Gentle Touch Technology เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ตรุษจีนปีนี้นะคะ คาดการณ์กันว่าก็คงจะเงียบเหงาหน่อยถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ของโควิด
ค่ะ
-19 ยังคงมีให้เห็นอยู่ แต่ว่าเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยนอกเหนือจากที่คนเริ่มจะประหยัดมากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปคือหันไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น ไม่เว้นแม้แต่สินค้าที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการลดลงนะคะของการใช้จ่ายแค่ไหนก็ตามเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคง เตรียมนะคะทำสำรองค่ะเรื่องของเงินเนี่ยแหละค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนไว้นะคะในเรื่องการสำรองธนบัตรไว้อย่างพร้อมนะคะเพื่อที่จะรองรับความต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่กว่า 28,000 ล้านบาทนะคะโดยนายสมบูรณ์จิตเป็นธมผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ปกติแล้วความต้องการใช้ธนบัตรของผู้คนทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์สูงซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้พิจารณาปัจจัยทางเศรษฐกิจรวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่จะส่งผลกับการใช้จ่ายของประชาชนดังนั้นประมาณการนะคะว่าธนาคารพาณิชย์จะเบิกจ่ายธนบัตรจากธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนเทศกาลตรุษจีนเพิ่มขึ้นจากการเบิกจ่ายปกติเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนที่ลดลงจากปีก่อน 6% ค่ะเพราะว่าคนยังกังวลอยู่ในการใช้จ่ายอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะภาคการท่องเที่ยวก็ยังชะลอตัวอยู่รวมถึงแนวโน้มการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มสูงขึ้นหันไปซื้อสินค้าออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ เตรียมสำรองเงินสดไว้แบบนี้นะคะ ธนาคารพาณิชย์เขาก็เตรียมด้วยนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนบอกว่าอาจจะเงียบเหงา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออ่างเปา หน้าหมวยๆแบบนี้เป็นผู้ให้ผู้รับค่ะตอนนี้
ต้องให้แล้วล่ะค่ะจริงๆอยากจะเป็นผู้รับนะแต่ว่าเนียนไม่ได้แล้วเลยละ
โตนะคะโตแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จะต้องมีซองอั่งเปานะคะ แดงๆเนี่ยนะคะ ให้กับลูกหลานหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพเองก็จัดเตรียมนะคะ เป็นซองอั่งเปามงคล เป็นลวดลายดอกโบตันค่ะ เอาไว้ให้กับลูกค้าของธนาคารกรุงเทพด้วยค่ะ โดยจัดทำซองอั่งเปานะคะ ที่เป็นภาพดอกโบตันพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษ Go Hot Stamping บนซองสีแดงสำหรับมอบให้กับลูกค้าเพื่อเสริมสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ค่ะสำหรับดอกโบตันเนี่ยเป็นดอกไม้มงคลที่ได้รับการยกย่อง ให้เป็นราชาแห่งดอกไม้ สัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองมั่งคั่ง ความซื่อสัตย์เกียรติยศนำมาซึ่งความโชคดีและโชคลาภซึ่งธนาคารได้จัดทำซองอั่งเปาในช่วงเทศกาลตรุษจีนต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อมอบให้ลูกค้าเพื่อนำไปใช้อวยพรลูกหลาน และผู้ที่เคารพนับถือในโอกาสปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ปีนี้ ได้ละ
ค่ะ
ได้ซองรอได้เงิน
คือเงินเนี่ยอาจจะ
<laughs> ค่ะ
น้อยหน่อยใส่ได้น้อยหน่อยแต่ว่าซองต้องสวยไว้ก่อนนะคะเป็นมงคลไว้ก่อนนี่แหละค่ะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันเรามาพูดกันถึงเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Wallet สบมกันหน่อยก่อนหน้านี้ที่เปิดจำหน่ายไปพันธบัตรนะคะรุ่นเราชนะเนี่ยผ่านทางแอปเป๋าตังก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจอย่างมากค่ะเต็มวงเงินอย่างรวดเร็วและที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือคนที่ไปจองเนี่ยคนที่ไปซื้อนะคะมีตั้งแต่เด็กๆ10
ค่ะ ค่ะ
กว่าขวบไปจนถึงสูงวัยเลยนะ
ค่ะ เกษียณอายุ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นพันธบัตรออมทรัพย์ที่หลายๆคนตั้งตารอนะคะแต่ว่าใครที่พลาดไม่ได้จองผ่านแอปเป๋าตังนั้นไม่เป็นไรตอนนี้นะคะเปิดแล้วค่ะสำหรับให้ไปจองได้นะคะที่สาขากันบ้างธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมนะคะโดยคุณแพทริเซียมงคลวนิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.
<laughs> ค่ะ
เปิดเผยว่าวันที่ 5 กุมภาพันธ์วันนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นวันแรกของการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษรุ่นเราชนะวงเงิน 55,000 ล้านบาทผ่าน 4 ธนาคารตัวแทนจำหน่ายทั้งธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์โดยแบ่งการจำหน่ายออกเป็น 2 ช่วงค่ะเริ่มต้นลงทุนได้ตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึงไม่จำกัดวงเงินในการจำหน่ายช่วงแรกที่จะเปิดให้นะคะก็คือ 5-15 กุมภาพันธ์นี้เปิดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไป 2 รุ่นอายุคือรุ่นอายุ 5 ปีแล้วก็ 10 ปีค่ะอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดตั้งแต่ร้อยละ 1.5 ถึง 3 ต่อปีส่วนช่วงที่ 2 นะคะคือวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์นี้จะเปิดจำหน่ายให้กับนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรตามที่กระทรวงการคลังกำหนดและรุ่นอายุ 15 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 1.8 ต่อปีผู้ที่ต้องการลงทุนแบบไม่จำกัดวงเงินนะคะเป็นการลงทุนเพิ่มก็สามารถติดต่อสอบถามวิธีการซื้อพันธบัตรหรือว่าจะจองคิวเพื่อเข้ารับบริการเป็นการจองล่วงหน้าได้เลยนะคะจาก 4 ธนาคารตัวแทนจำหน่ายหรืออีกช่องทางหนึ่งจะซื้อผ่าน internet banking และ mobile banking ก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะพลาดหวังไปนะคะหลังจากที่ซื้อดิจิทัลไม่ทันก็สามารถไปที่สาขาของธนาคารแล้วค่ะหรือว่าใช้ mobile banking ให้เป็นประโยชน์ในช่วงเวลานี้นะคะก็สามารถจองได้และก็เริ่มต้นลงทุนในรูปแบบของพันธบัตรออมทรัพย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันละค่ะนี่ก็คือข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะวันจันทร์หน้า
ค่ะ
4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้พาไปบุกสตูดิโอทำคอนเทนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เป็น content studio ที่ผลิตคอนเทนต์เพื่ออนาคต
พร้อมเคล็ดลับดีๆ จากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังติดลมบนเมืองไทยทำไงให้ดังยาวอยู่นานบนโลกออนไลน์